ฝันว่าเป็นฝีตามร่างกาย ท่านฝันว่าเป็นฝีตามร่างกายบวม ทำนายว่า ถ้าท่านฝันว่าร่างกายเป็นฝีบวมได้รับความเจ็บปวดหรือเป็นฝีสิวขึ้นที่หน้า ทำนายฝันว่าจะหมดและจะมีโชคลาภ สิ่งที่ท่านตั้งใจไว้อาจจะยังไม่สำเร็จโดยทันทีทันใด แต่สิ่งที่ไม่คาดฝันอาจจะได้มาแบบฟลุกๆ ไวๆนี้ คุณมีดวงที่จะต้องเดินทางไกล คุณควรระวังเรื่องของความเครียดจะส่งผลเสียต่อสุขภาพของคุณเอง ความรักคนโสดมีเพื่อนแปลกหน้าใหม่ๆเข้ามาอยู่เสมอ ทำให้ไม่เหงาใจ มีคนเอาใจไม่เว้นแต่ละวัน จนใครๆก็อิจฉา คุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่า มีความเสี่ยงที่จะพัฒนาเป็นความแตกร้าวหรือต้องพลัดพรากจากกันในที่สุด การเงินและการงาน การทำงานร่วมกับพรรคพวกต้องใช้สติกับมิตรภาพมากเป็นพิเศษและงานจะลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ระวังจะเกิดความผิดพลาดจากน้ำมือของคุณ เพราะว่าไปหลงเชื่อคนผิด ใครที่เพิ่งเปลี่ยนงาน ถ้าย้ายไปแล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับที่ดีกับเพื่อนร่วมงานใหม่ เลขเสี่ยงโชค สามสาม สามหก สามสามหก สามห้าหก สามหกแปด เพื่อให้คำทำนายที่แม่นยำ ควรตั้งจิตคิดถึงสิ่งของชิ้นแรกที่เห็นในความฝัน ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังใช้ ตลอดปีและตลอดไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ